เม็ดเหล่านี้ บางคนนะครับครูบาอาจารย์หรือเพื่อนอาจารย์บางคนเนี่ยที่เป็น เจ้าพ่อหลวงปู่ทวดนะบอกเลยว่าถ้าเจอเม็ดแดงๆเนี้ยยิ้มเลย ถ้าเจอเม็ดแดงๆว่านสบู่เลือดนี่ยิ้มเลย มีไม่เยอะนะ คือไม่ได้ว่ามีเยอะเม็ด2เม็ดก็เกินพอแล้วถือว่ายิ้มได้เลยนะครับเพราะว่าเม็ดว่านสบู่เลือดจะมาโรยมาอะไรเงี้ย สำคัญนะแดงๆเนี่ย และลักษณะของข้างๆขมับข้างๆเนี่ย ขมับสองข้างไม่เหมือนกันนะขมับด้านนี้เป็นเอกลักษณ์ ขมับด้านนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เห็นไหมครับขมับด้านซ้ายเนี่ย จะเว้าบุ๋มเข้าไปมากกว่าแต่ด้านขวาไม่ใช่ด้านขวาเนี่ยทั้งหูทั้งขมับจะเป็นเนื้อพอกมามุมอูมอย่างนี้แต่ด้านซ้ายเป็นไงเว้าเข้าไป สำคัญไหมสำคัญทำไมจะไม่สำคัญแต่ละจุดเล็กน้อยนี่แหละครับถ้าเราศึกษาจริงๆต้องละเอียดแบบนี้ นี่เห็นไหม เว้าเข้าไป นี่ครับขมับ ชัดไม่ชัดพิมพ์บอกอาจารย์นันด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งทั้งมือทั้งกล้องอะไรต่างๆเนี่ยการที่เราจะขยายเนี่ยบางพูดไปด้วยมือมันจะสั่น นะเพราะว่าเราออกแรงพูดท้องมันจะดันมือจะสั่นเนี่ยนิดหน่อย นี่ครับลักษณะฝั่งนี้เป็นไง ฝั่งนี้เป็นลักษณะของนี่ ไม่เว้ามากนะครับจะมีหูอุ่มๆนะครับเป็นเนื้อเกินหูอุ่มๆเห็นไหมครับ อันนี้คือหูขมับสองข้างไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ชัดมากขอบพระคุณมากครับท่านธนดล FC ตัวจริงเนี่ย ไปไหนไม่ได้นะครับเพราะถ้าท่านธนดลไม่อยู่เนี่ยอาจารย์ไม่มีคนชมแล้วก็ยุ่งเลยนะ นี่ครับ แล้วตาเนี่ยถ้าติดชัดจะเป็นขีดอย่างนี้ นะฮะ ส่วนใหญ่ติดชัดไม่ชัดเพราะว่าตาเนี่ยเป็นส่วนที่มันลึกอะติดชัดไม่ชัดบ้างนะครับแต่ถ้าติดชัดจะเป็นลักษณะขีดแบบนี้ เป็นที่มาของหน้าผากขีดตาขีดแก้ม